สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ Download และติดตั้งโปรแกรม Zoom สำหรับการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา 1 เว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า Zoom นะคะ Zoom Download เมื่อเราพิมพ์คำว่า Zoom slash download แล้วให้เรากดปุ่ม Enter นะคะ ก็จะปรากฏโปรแกรม Zoom นะคะสำหรับที่ให้เรา Download ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่คำว่า Download นะคะ เมื่อเราคลิกเลือกคำว่า Download เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับรอการ Download อยู่ทางด้านมุมด้านซ้ายของหน้าจอนะคะ เครื่องทำการ Download โปรแกรมสำหรับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกคำว่า Zoom Installer นะคะ เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะปรากฏแถบความคืบหน้าของการติดตั้งนะคะ รอจนกว่าครบ 100% นะคะ ถึงจะดูว่าเรียบร้อยหรือไม่นะคะ เมื่อเครื่องทำการติดตั้งครบ 100% เราก็จะได้โปรแกรมหน้าตาของ Zoom ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะมี 2 ลักษณะด้วยกัน 2 เมนูด้วยกันนะคะ ก็คือ Join a Meeting นะคะ ก็คือเข้าร่วมในฐานะผู้เข้าร่วมการประชุม ซึ่งมีรหัสผ่านของห้องประชุมที่ได้เปิดไว้นะคะ Sign in ก็คือลงทะเบียนการเข้าใช้งานนะคะ ในโปรแกรม Zoom ซึ่งที่เราสามารถตรวจสอบว่าโปรแกรม Zoom ได้ลงไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือยังนะคะ ก็คือการที่เราไปคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ ไปที่ปุ่ม Start ไปที่โปรแกรมนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า Zoom Start Zoom นะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าโปรแกรม Zoom ของเราได้ติดตั้งลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงในเครื่อง PC แบบง่ายๆนะคะ หากการอัดวิดีโอหรือการติดตั้งโปรแกรมมีความผิดพลาดหรือว่าไม่ชัดเจน ผู้เข้ารับการอบรมสามารถสืบค้นหาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ขอบคุณค่ะ